ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Thailand Safe at Work นะคะ หรืองานความปลอดภัยอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ พอ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ บอกเลยว่างานนี้นะคะเป็นงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในอุตสาหกรรมการทำงานของเรานะคะ บอกเลยว่าในงานนี้จะมีทั้งบูธและกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ความปลอดภัยต่างๆ ในการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเข้าเลยค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ งานนี้เขาจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของงาน ซึ่งแบบคนเยอะมากทุกคนตอนนี้เป็นเวลาแค่ สิบโมงครึ่งยังเช้าอยู่แต่แบบคนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูว่าในงานเนี่ยมีบูธอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ่ะ ก่อนอื่นเลยเข้ามา ก็จะเจอนี่เลย บูธของสสปทนะคะ เป็น ก็เขาก็จะมีสแกน คิว อาร์ code นะคะ เพื่อรับของต่างๆ แอบเห็นว่ามีแก้วน้ำแล้วก็ เดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ก่อนเพราะมันมีหลายอย่างมองไม่เห็น ก็เข้ามาก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ข้างหน้านี้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีอ่าสแกน คิว อาร์ code เรารับอะไรได้บ้างคะหรือว่าต้องต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างคะอ๋อเล่นเกม แล้วก็
เกมความปลอดภัยใช่พอเล่นเกมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแจกของรางวัลความปลอดภัยเราก็จะรู้อุปกรณ์ อุปกรณ์จับคู่ความปลอดภัยเวลาที่เราอยู่ในสถานประกอบกิจการนะคะ เราจะต้องใช้อะไรบ้าง อุปกรณ์ พี พี อี อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองเล่นเกมดูเกมง่ายๆแค่จับคู่อุปกรณ์ที่เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะคะว่าเราจะได้ไหม จับคู่ความมันคือยังไงนะคะ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ
อ๋อง่ายมาก
ต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่สสปทนะคะ
ไหนอ่ะ อ๋อ
ตอนนี้เรามีไลฟ์ด้วยนะคะต้อนรับทุกท่านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสนุกเล่นเกมกันดีกว่านะคะสำหรับใครที่ทำแบบสอบถามแล้วทำยังไง
โอ้โห เช้าเช้าแบบนี้ด้วย
สแกนคิว
เฮ้ยเจอแล้ว
อาร์ code ค่ะ แล้วก็เข้าไปตอบแบบสอบถามให้เรียบร้อยนะคะ คุณจะมีสิทธิ์เล่นเกมแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลค่ะ
อันนี้อันนี้พี่หนูเจอแล้วเอาไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้วันสุดท้ายแล้วแจกให้หมดไม่ขนกลับแล้วนะคะ
นี่ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วทุกคน
ไม่ขนกลับนะคะ แก้วน้ำสองร้อยห้าสิบใบนะคะร่มแปดร้อยคันโอ้โห เดี๋ยวแจกให้หมดได้หรือยังคะ
เอ้ย อยู่ไหนวะ
อ่ารับเป็นโปสเตอร์หรือว่ารับเป็นแฟ้มงานดีคะ รับเป็นอะไรดีคะอ่าเดี๋ยว
เอ้ยเจ้า ดับเพลิง อุปกรณ์ดับเพลิง บูธก็ใหญ่มากค่ะทุกคน ชุด safety ต่างๆนะคะ ทาง สาม เอ็ม เขาก็ขนมาให้เราได้เลือกชมเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คืออุปกรณ์ safety แบบว่า แบบ ภายในที่สูงต่างๆ นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาก็สามารถมาได้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว อ่ะต่อมาค่ะ เอ เอส Global นะคะ ก็จะเป็นแว่นตานะคะ แว่นตาแบบว่ากัน แสงแดดกันหินต่างๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรหน้ากาก กันแบบว่าสารพิษ เกี่ยวกับแบบว่า ในการทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่แบบต้องแบบมีการป้องกันไม่ให้แบบว่าสารพิษมลภาวะเข้าไปสู่ร่างกายนะคะ ต่อมาก็ เอส อาร์ Inter ค่ะ ก็รูปแบบเดียวกันแต่ว่า ก็ลองเข้ามาดูกันแล้วแต่ว่า ใครชอบ แบรนด์ไหนแบบไหนนะคะ เหมือนกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ งานนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับ งานนี้เหมาะมากเลยสำหรับแบบว่า เจ้าของอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่าการทำงานต่างๆเนี่ยต้องมีการแบบว่า safety ความปลอดภัยให้กับบุคลากรต่างๆ ในที่ทำงาน ความปลอดภัยแบบว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับทุกๆคนอ่ะต่อไปเราไปกันบูธต่อไปเลยค่ะทุกคน นี่บูธนี้คือน่าสนใจมากทุกคนใครที่มางานนี้นะคะก็จะมีบูธ ซี พี อาร์ Workshop เขาจะมี พี่พนักงานนะคะสอนในการทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้นปฐมพยาบาลเบื้องต้น คือโดยส่วนตัวเนี่ยออมแอมเนี่ยเคยทำไปครั้งหนึ่งตอนที่ประกวดนางงาม คือแบบว่าไม่ยากนะคะแบบสำหรับใครที่แบบว่า เจอเหตุการณ์แบบว่าคนจมน้ำเป็นลมหรือหมดสติอะไรเงี้ยเราสามารถ ซี พี อาร์ ได้ก่อนเลยลำดับแรก จริงๆอะแอมอยากลองเวิร์กช็อปนะแต่ว่า วันนี้ใส่กระโปรงมา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราอยู่ที่บูธอะไรคะคุณพี่
ตอนนี้นะคะอยู่ที่บูธจัดกิจกรรมการสอน ซี พี อาร์ แล้วก็การใช้เครื่อง เอ อี ดี นะคะ จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
ในบูธของเรานะคะก็จะมีการสอนวิธีการทำ ซี พี อาร์ ที่ถูกต้องแล้วก็การใช้เครื่อง เอ อี ดี ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปกับเราได้นะคะ รอบต่อไปจะมี สิบเอ็ดโมงค่ะ ค่ะ
จริงๆอยากทำได้นะออกมาต้นยม
อ๋ออยากทำได้ค่ะ
มันไม่เห็นหรอก
สอนทำ ซี พี อาร์ ได้
<laughs> คืออยากทำให้ทุกคนเห็นว่าพี่เขาสอนยังไงนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววิธีทำ ซี พี อาร์ ที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตำแหน่งก่อน
ค่ะ
ตำแหน่งเนี่ยเราจะวัดจากกึ่งกลางลำตัวลงมา เดี๋ยวให้ลองลากเส้นกึ่งกลางลำตัว
ตรงนี้
ใช่ค่ะต่อมาก็จะเป็นเส้นใต้ราวนมนะคะ
อ่าค่ะ
เราก็ต้องลากใช่เจอจุดตัดกันตรงไหน
ตรงนี้ อ๋อโอเค
เราจะวางมือตรงนั้นค่ะ
ตรงนี้
ใช่ และมือที่เราจะวางคือใช้ส่วนบริเวณส้นมือ
ต้นมือตรงนี้
ใช่ค่ะ ประสานมือค่ะ การประสานถูกต้องค่ะ และใช้ส้นมือวาง
อืม
และเราจะตั้งโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึง ใช่ค่ะ เพื่อให้แขนเราตรงตั้งฉาก และกางเข่าให้เท่ากับความกว้างของไหล่จะทำให้กระฉับกระเฉงมากขึ้น เดี๋ยวรบกวนเอาเข่าชิดกับตัวหุ่นนิดนึง ใช่ค่ะ จะทำให้เราไม่ปวดโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม ซี พี อาร์ ตามจังหวะหนึ่งและสองและสามและสี่และนะคะเดี๋ยวหนูนับให้ได้เลยค่ะหนึ่งและสองและสามและสี่และ
ค่ะ ห้า
โอเคเราการวิธีกดเราจะกดให้ลึกแล้วก็ปล่อยให้หน้าอกคืนตัวแต่ว่ามือเราจะติดอยู่กับหุ่นตลอด
อ๋อหนึ่งและ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าหก
สองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดใช่ค่ะสิบสองสิบสามสิบสี่ใช่อันนี้จะมีไฟ
อ๋อ อ่า
ถ้าเราปั๊มถูกแล้วก็แรงพอเนี่ยไฟก็จะขึ้นตรงหัวใช่เราอาจจะต้องแรงขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อเมื่อกี้เบาไปใช่ไหม ต้องใช้แรงนะทุกคน เพราะงั้นมันไม่ถึง
ใช้แรง ใช่ค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งและสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่ง คนป่วยจะตุยไหมคะ
ต้องค่ะ
แรงขนาดนี้
ต้องค่ะไฟได้ค่ะเมื่อกี้ไฟขึ้นหัวหมดเลยใช่ค่ะ
ได้ไหมคะพี่ ไปขึ้นโอเค ก็ง่ายมากๆนะคะทุกคนการ ซี พี อาร์ สำหรับใครที่แบบว่ามาเยี่ยมชมงานนี้ก็สามารถเข้ามาให้พี่เขาสอนได้ในการทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้น
ค่ะ
ขอบคุณค่ะไปกันต่อค่ะทุกคน ก็ในงานก็จะมีเนี่ยบูธบูธแบบว่าขายของพวกถุงมือต่างๆถุงมือยาต่างๆในการทำความสะอาด ถุงมือกันไฟนะคะ คือมีหมดทุกอย่างเลย เมื่อกี้แอบเดินดูก็จะมีกล้องวงจรปิดสัญญาณเตือนไฟไหม้นิรภัยต่างๆอ่ะ มาถึงบูธนี้แล้วค่ะบูธ Safety Workshop นะคะ
ได้เลยปุ๊บนะครับ เราเจอสีเหลือง
เขาก็จะมีกิจกรรม
นะครับ ให้เราตระหนักว่าตรงนี้
เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
อันตรายแล้ว
เราอยู่กันที่บูธอะไรคะ
นะเวลาเราเจอเครนเหลืองครับ
นี่กับ ครูเสือค่ะ
เราทำได้สองอย่างครับให้เครนมันเขียว
ของเราก็ในบูธของเรากิจกรรมนะคะ
ให้เราหยุดการทำงานก่อน
ก็จะตอนนี้ก็จะเป็นการอบรมเรื่องการทำงานของปั้นจัน
หยุดแล้วทำงานได้ไหมไม่ได้เนาะ
อย่างเคลื่อนที่อย่างปลอดภัย
อ่าค่ะ
เราทำไงดี
ค่ะและบูธของเราก็จะมีกิจกรรมของครูเสือด้วยนะคะที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ
นะครับหยุดการทำงานก่อนครับปุ๊บเอาของลงมาวางไว้ก่อน นะครับของที่มีอยู่ปกติเรายกอยู่ห้าชิ้น
การช่วยชีวิต ซีพี อาร์หรือว่าพวกสารเคมีใช่ไหมคะ
เอาของยกเหลือสองชิ้นได้ไหม
ครับผมมี ตอบโต้สารเคมีมีการปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็มี
เหลือสามชิ้นได้ไหมให้น้ำหนักลดลง
การโดนไฟฟ้าช็อต
นะเครนที่ด้านไกล
เป็นลมแดดลมร่มครับ
ขยับเครนเข้าไป
ครับผมกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่
ได้ครับ
เก้าโมงถึงสี่โมง
ได้นะครับเครนยังเห็นอยู่ครับ
ครับช่วงบ่าย
ค่ะ
มันทำไมครับ
ก็จะเจอกับผมครับผมอยู่ตรงนี้ครับครับผม
มันจะเขียวเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่ทำต่อเลยตะแบง
แล้วก็กิจกรรมตอนนี้ก็คืออบรมแล้วแต่ละอย่างอาจจะมีสี่
นะ
คอร์สด้วยกัน
รุ่นนี้เป็นเครนรุ่นเก่าเนาะตะแบงทำต่อเลย
แล้วเราก็จะมีไปให้จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะเป็นให้กับพี่ๆทุกท่านของจปทุกท่านเลยค่ะก็จะเป็นมี cer ออนไลน์ให้ค่ะ
ยืดไปยืดไปยืดไป เครนตรงนี้ครับขามันครับจะมีปากกาครับ
แล้วก็มี
ค่ะ
นี่ครับมันจะสั่น
เล่นเกมแจกของรางวัลด้วย
นะเหมือนคนผีเข้าอ่ะ
อ๋อแล้วหนูสามารถแบบร่วมกิจกรรมอะไร
ไอ้คนผีเข้าไหม
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่
ได้ อันนี้เขาอบรมด้านใน
นะเครนจะสั่นนะครับปากกาจะสั่นเลยพอสั่นเสร็จปุ๊บนี่ไหมครับ
อ๋อโอเคไป
มันจะคว่ำ
ด้านในทางด้านนี้ค่ะ
อันนี้คือการอบรมอะไรคะ
นะแดงเนี่ย แดงต้องนี้ก่อนครับแดงนี่คว่ำแน่นอนไม่ต้องรอ
ตอนนี้เขากำลังอบรมเรื่องการใช้การทำงานการทำงานของปั้นจันอย่างปลอดภัยค่ะ
นะเครนบ้านเราครับนะมีหลาย
เป็นแบบขา ขาแบบแมงมุม
อ๋
รุ่นหลายยี่ห้อหลายประเทศนะ
ได้
อ
ครับก็จะมีเครนญี่ปุ่น
ขออนุญาตเสริม เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมครับ
เครนจีนเครน
เค
ถ้าเราซื้อของของ
สามารถหมุนขาแล้วเข้าไปแล้วกาง
อ๋
ถ้าเราเครนมาตัวหนึ่ง
ขาได้
อ
ครับแล้วก็มีโมเดลเครนที่
ถ้าเป็นแบรนด์แบรนด์ยุโรปจะดีไหม
เอ่อทำงานโดยสั่งโดยเอไอ
รองเท้าที่ซื้อรองเท้ามาแบรนด์ยุโรป
อ่
คำว่าเอไอ
ดีไหม
า
คือใช้คอมพิวเตอร์สั่ง
ดีนะ ถ้าแบรนด์ญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับแล้วก็เราไม่ต้องเราไม่ต้องขึ้นไปข้างบนครับเราสามารถสั่งเป็นโปรแกรมได้เลย
ดีไหม ก็ดีอยู่เนาะ แล้วถ้าเป็นแบรนด์จีนน่ะ มันจะทำไม
ครับผม อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ครับ
มันก็จะไม่ค่อยดีเนาะ แบรนด์จีนครับถามว่ายกได้ไหมยกได้ครับแต่ขีดความสามารถครับมันจะน้อยลง
ก็จะเป็นด้านนี้ เดี๋ยวให้พี่ก็ตุอันนี้สามารถลองเล่นได้ใช่ไหมคะ
คือมันไม่เหมือนกับ
แบบจะลองแบบว่า
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือใช้เป็นเหมือนแบบเล่นเกมเลย
อ่า
ไปยกได้ยี่สิบห้าตัน เท่ากับการเล่นของญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นก็มีสองเจ้าครับมิทาโนกาโต้
เนี่ยค่ะ ลองเล่นได้ค่ะ
ฝรั่งก็มีนิแปร นะถ้าเรามีโอกาสได้เช่าหรือเราก็มีโอกาสได้เข้าไปดูครับ
อันนี้เป็นโปรแกรมที่นำเข้าจากไหน
อ๋อ
แนะนำเลยครับ
ทำที่ไทยค่ะ
แบรนด์ญี่ปุ่น
เรามีวิศวกรที่ดูแล
รถมันจะคันเล็กกระทัดรัด และเข้าพื้นที่ครับได้ง่าย มันจะไม่เกะกะ
อ๋อ แบบนี้
เป็นไงบ้างคะ
โอเคนะอันนี้คือรถเครนเนาะ
ค่ะ ดีมากเลย
รถเครนครับที่เห็น
เห็นไหมเนี่ย
คือแบบ
อยู่ครับ
ตอนนี้เรา
มันง่ายมาก
นะ รุ่นนี้รีโมทอยู่ไหน
เราเป็นคนขับเครื่องจักรได้แล้วตอนเนี้ย
อ่ะ ใครสนใจจะจ้างแหม่มก็สามารถจ้างได้นะ
ใช่
เอาลุกมา เดี๋ยวให้น้องขอแสดงให้ดู
จ้างไป จ้างไปยกเครนแล้ว
ปกติคนขับเครนต้องอยู่ที่ไหนครับ
ใช่
นะคะก็ตอนนี้ค่ะก็คือเป็นนวัตกรรมคือตัวนี้ของพี่เขาก็คือมีวิศวกรดูแลด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยที่สำคัญก็คือ
ที่รถถูกไหม รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ครับคนขับเครนอยู่ไหนครับ ข้างล่างข้างล่าง มันมีรีโมท
เขาอ่ะก็จะขายเป็นคอร์สเหมือนคนที่เป็นผู้รับเหมาว่าต้องการลดต้นทุน
เหมือนปืนยิงเลย นะอยู่ตรงนี้เลยไกลๆเลยยกเลยยก
ค่ะ
ก็สามารถที่จะนี่เลยค่ะ
ยก อ่ะแล้วทำให้พี่ดูหน่อย
ก็เหมาะแก่อุตสาหกรรมแบบใหญ่ๆ
อ้าวตั้งบูมกัน
ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ
นักบินทำไมคะ ฉันอาจจะ
ต้องเข้าไปได้ไหม
เนี่ยค่ะ
ประมาณ
อ๋อ
อ่าที่พอเราสามารถเรา
บางคนไม่นั่งเนี่ย ถ้าเครนมันกว้างมาทับคนไหม
เราไม่สามารถที่จะล้วงออกได้อ่ะอย่างพี่พี่ล้วงออกครับพี่เอ็มซีล้วงล้วงล้วงในนี้ล้วงในล้วง
คนไม่มาจับมันเลย
เห็นไหมไม่ไม่สามารถที่จะออกได้
นะถ้ามันเสี่ยงเสร็จปุ๊บยกในที่แคบไปเฮ้ย
ฉะนั้น เราจะใส่อ่ะคุณพี่ใส่ให้พี่เขาใส่ปุ๊บ
นะคนไม่
พี่สามารถ
มือต้องลอง
อันตรายมากนี้
คุณพี่สามารถช่วยตัวเองได้
อ่
นะ
โดยที่
า
ถ้าคนที่น้อยเนาะแต่ของ
เหนือสะดือแขวนได้เลย
เพราะว่าตอนนี้แบบข่าวคนอาหารติดคอแบบเยอะม
นะ อันนี้ครับใช้รีโมท
เดี๋ยวแนะนำนะครับ
าก
เวลาช่วย
ที่
เนี่
ตัวเอง
เพิ่งล่าสุดก็เป็นคุณตาอายุ
ยใช้งานง่าย
อันนี้เราก็
นะ
ห้าสิบเก้า
ช่วย
แล้วใช้เป็นเรื่องขับได้นะทีนี้ครับ
ปีที่กล้วยติด
กำหมัดนะคะ
การฝึกอบรมครับปั้นจันทร์ถึงวันนี้ครับที่เดิมพี่
กำหมัด
เหนือสะดือสามนิ้วครับ
นี้
แล้วประกบเลย
ประกบมือ
อ่าประกบแล้วดันขึ้นครับตึ๊บอ่า
อ๋อ
อ่าเราไม่สามารถล้วงได้คุณพี่ลองล้วงดู
จับต้นไม้พี่หน่อย
ล้วงได้ไหมครับ
นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ออก
เออปุ๊บ
ยกขึ้น
เอ้ยง่ายมาก
เออ
ประมาณนี้ครับ
มัน control ครับข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ครับ
อันนี้คือในกรณีอาหารติดคอ ถ้าเป็นเด็ก
รุ่นนี้ทันสมัย
ถ้าเป็นเด็กเอาหุ่นเด็กมาหน่อยเอาหุ่นเด็กมาหน่อยครับถ้าเป็นเด็กนะครับ
เอาไว้ให้เครนที่โรงงานพี่เลย
เราจะใช้หลักการเคาะหลัง
ได้
ครับเคาะหลังออกครับเคาะหลังแบบนี้
มาโรงงานเนาะเป็นรีโมทเนาะ โอเคหย่อนต้นไม้พี่หน่อย
อ๋อ
เศษอาหารก็จะออกอ่าเดี๋ยวคุณพี่ลองเคาะดูครับ
ตุ้มรถเครนที่เราเห็นอยู่ครับโดยปกติเนาะ
สำหรับเด็กเล็กอะค่ะเด็กทารกเผื่อเรา
อ๋อ
ถ้าเป็นเครนยี่สิบห้าตันเครนสี่สิบห้า
ไปเจออะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตันเครน
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบตัน
เอา
แต่เครนคันนี้ครับเป็นเครนสี่สิบห้าตันครับเป็นเครนรถมีตุ้มเดียว
ไปรู้ไหม ถ้าสมมติว่าเราช่วยตัวเองกับเก้าอี้
นะเครนตุ้มเดียวเขาจะเห็นอยู่ครับนะเส้นนี้ครับ
ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ก็คือเรา
มันยกได้กี่
ก็
ที่สามารถเอาท้อง
ตันครับ
เอาท้องกระแทกกับเก้าอี้ได้เลย
สี่ตันเนาะ แต่ถ้าเป็นเครนญี่ปุ่น
เราก็คือใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็แค่นี้
ใส่ไว้ไม่หมายถึงว่า
นะ
ถ้าเรา
ตะขอเล็กครับยกเครนยี่สิบห้าตันนะครับยกได้ประมาณสามตัน
ถ้าเรา คอครับ ถ้าเราติดคอปุ๊บเราจะเอาเหนือสะดือเราสามนิ้ว
เครนยี่สิบห้าตันเนาะ ถ้าตะขอใหญ่ครับ
แล้ว
อ๋อ
ที่
กระแทกคุณ
ตรงนี้
ต่ำกว่าตันเพื่อสลิง
พี่ลองดู กระแทกกับอันนี้โนโนเอามือออกครับเอามือออกอ่ะแล้วกดครับก้มลง
รู้จักการยกสลิงไหม
เอาเศษอาหารครับ
เวลาขอพี่โทษนะพี่
ใส่ไปแล้วเหรอยังไม่ได้ใส่เลย
โอเคอ่าเอาเศษอาหารแล้วก็
เวลายกของ
ก้ม กระแทกกับโต๊ะเก้าอี้ครับก้มลงครับก้มลง
ต้องบอกอย่างนี้เนาะ
อ่ากดนะครับกด
อันนี้เป็นสลิง ผ้าเนาะ
no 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 เอากดลงกดลงแบบนี้กดเอาตัวเรากดลงไปเลย
เอาเก้าอี้กดเก้าอี้กดกดตัวกดตัวลงมา
อ๋อแค่นี้
กดปึ๊บ อีก อีกอ่า
อ๋อ
เศษอาหารหลุดออกไปแล้วครับ อันนี้คือในกรณีที่
ง่ายมาก
อาหารติดคอที่ไม่สามารถมีใครอยู่กับเรา
กี่ตันครับ
เราไม่ได้อยู่กับคนอื่นอ่ะ
เราว่ากี่ตันสลิงเส้นนี้
เราสามารถช่วยตัวเองได้ครับ
อ่
วิธีการดูส
ถ้าเป็น
า
ลิงดูยังไงครับ
เด็กเล็กทีนี้เราจะไม่สามารถ choking เขาได้
อ่า ผมจะบอก
ค่ะ
เราจะไม่สามารถแบบนี้ได้ครับแบบนี้ได้เพราะตับแตก
วิธีการดูสลิงนะครับมีสี่วิธีด้วยกัน เวลาดูสลิงครับยกได้กี่ตันครับดูตัวแรกครับให้ดู nameplate ก่อน
เราจะต้องจับเด็ก นะครับวางบนแขนแล้วก็หัวเด็กต่ำลงแล้วครอบแบบนี้
nameplate หมายถึงอะไรครับ
ปึ๊บปึ๊บแบบนี้
นี่เลย
อ๋อ
ครับดันแบบนี้ครับ แล้วก็หงาย
ตรงนี้ครับ
แล้วก็ดันแบบนี้
มันจะเขียนว่า
ตึ๊ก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 
ดับเบิลยู แอลครับสามตัน
ห้ามทำแบบนี้นะ
Working Load Limit
อย่างเงี้ย
เอาเขย่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับสามตันยกได้กี่ตันครับ
ไม่ได้
อย่างเงี้ย
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
สามตัน
อ่ะโอเคพี่ลองดูครับ
พายเอาดิ
พี่ลองดู
เส้นนี้มี safety factor
อ่ะลองดูอ่ะ
อ่าวางบนแขน
ครับเจ็ดเท่า
แล้วอันเนี้ยพี่
ครับอ่า
รู้จักค่า safety factor
แล้วมือเราต้องอยู่ตรงไหน
แล้วก็จับล็อกกรามแล้วก็หัวต่ำครับ
ค่า safety factor คือ
หัวต่ำลง
นี้
ค่าที่ออกแบบไว้ให้เราเพื่อความปลอดภัย
อ่าข้อหลังเลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กอ่าห้าครั้งครับอ่าแล้วก็หงายห้าพอ
เขาก็สลิงเส้นนี้ครับสลิงไม่ขาดเลย
ปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กปึ๊กห้าครั้งแล้วก็หงายครับหงาย
หงายปุ๊บ
หงายอ่าพอหงายเสร็จปุ๊บ
มันก็จะขาดครับมันจะขาดที่ยี่สิบเอ็ดตัน
อ่าแล้วก็หัวต่ำ
และเรามาใช้งานที่กี่ตันครับ
อ้าวแขนขาดไปแล้วเอาแขนขึ้นมา
สามตัน
เอาแขนขึ้นมาเอาแขนขึ้นมา
ลูกอย่าเพิ่งตาย
อ่ะ
เพิ่งตาย
อะไรนะมีมีแม่เมื่อพร้อมนะลูกนะ
โอเคนะ ยกของอ่ะ
โอเค
เราเคยยกของไหม
อ่ะกดตรงกลางครับกดตรงกลาง
ตรงกลางนี่
เคย
no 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 no
ใช้สองนิ้ว
สลิงขาดไหม
สองนิ้วสองนิ้วอ่ะกดขึ้นดันขึ้น
อ๋อตรงนี้ ตืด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 
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้
ตืด
ครับ
ถ้าพี่บอกแล้วยกสลิงขาดเนี่ย
อันนี้คือจนกว่าเศษอาหารจะออกถ้าไม่ออกเราจะปั๊มหัวใจเด็กการ
พี่ยกของแบบ
เหมือนซีพีอาร์ป่ะคะ
ปั๊มหัวใจเด็กอ่า ซี พีอาร์ครับ
ใช่ป่ะ
ซี พี อาร์ เด็กก็จะไม่เหมือน
ไม่เหมือนผู้ใหญ่
สองมืออ่าไม่เหมือนผู้ใหญ่นี่จะต้องใช้สองมือ
แบบแบบ แบบ แบบไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
เนาะบอกนี้เนาะเนาะ
เมื่อกี้พี่ปั๊มมีไฟวิ่งไหมไปเลี้ยงสมองไหม
นะ วิธีการดูสลิงครับว่า
มี
ถึงเปล่า
มันยกได้กี่ตันนะครับ
ถึง
ชัวร์
ดูแรกครับ
ชัวร์แวบ
เออนะครับ
ดูเทก่อน
แวบ
แบบแบบ
ค่ะ
มันจะเขียนเนาะว่าจะได้กี่ตัน
เออปั๊มแบบนี้ครับ ตึ๊บ
วิธีวิธีการดูที่สองครับดูอะไรครับ
ตึ๊บอ่าพี่ลองดูครับลองดูมือหนึ่งจับหน้าผาก
ดูเส้นนะดูก่อนเนาะ
มือหนึ่งจับหน้าผากอ่ะกดเลยครับ
เดี๋ยวเราเห็นเส้นสีดำไหม
ตึ๊บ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 อ่าเห็นไหมฮะ
อ่าหนึ่งเส้นหนึ่งตันสองเส้นสองตัน
ลึกสี่เซน
ค่ะ
ถ้าสี่เซนถ้าเป็นเด็กโตลึกห้าเซน
สามเส้น สามตัน เส้นสีดำนะ
อ่า
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ลึกห้าหกเซนครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้คือในกรณีที่ปั๊มเด็กต่อไปถ้าเป็นเหล็กปักหักคา เหล็กปักหักคาขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
นี่ค่ะเราดูได้เลย
อันนี้หนูถอดก่อนเนาะ
ขอรถ
นี่ค่ะสำหรับอุบัติเหตุเรา
เส้นนี้กี่ตัน
อ่
ไปเจอใคร
นะครับถ้า
า
ที่แบบ
เป็น
มีเรื่องกันหรือโดน
โดนโดน
ถ้าเป็นกรณี
แยงเออ
แทง
ที่ถ้าเป็นกรณี
โดนแทง
เส้นนี้กี่ตัน
ที่ ปักหักคาครับ
โดนแทง
สองตันรู้ไหม
เราจะไม่สามารถที่จะปั๊ม
รู้ไหมเนาะ
ท่าหงายได้
วิธีดูการดูแรกครับเราเป็นเบรกนะสีที่สองครับดูเส้น
เราจะเอาโต๊ะมาอีกตัวหนึ่งแล้วเอาคนไข้คว่ำลงแล้วปั๊มข้างหลัง
อ
ที่สาม
อ่าแต่ถ้าปั๊มคนท้อง
ืม
เราก็จะนอนตะแคงปั๊มจะไม่ทับข้างขวาให้
อ่า
ม่วง
ทับข้าง
อ่า
หนึ่งเขียว
ซ้าย
อ่า
ต้องตะแคงข้างไหนคะ
สองเหลืองสามเทาสี่แดงห้า
เอ่อ จะไม่ทับข้างขวาต้องเอาซ้ายลงครับ
ซ้ายอย่างเดียว
สีดาว
ครับเอาซ้ายลงอย่าง
อ่
ดูเส้นดูสี
เดียว
า
ดูครับต่อไปครับ
นะครับอันนี้คือในกรณีที่ปักหักคาเราห้ามดึง
ดูขนาด
ครับถ้าหัวแตก
ต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าดึงสลิงเข้าไปครับต้องวิ่งประมาณนี้นะครับขนาดหนึ่งนิ้วครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งตัน
แขนหักขาหักพวกนี้เราก็ต้องดามกระดูกให้เป็น ครับเพราะ เรามีเวลาน้อยอย่างหักตายทันทีคือกระดูกต้นคอ
สองนิ้วสองตันสามนิ้วสามตันสี่นิ้วสี่ตันห้านิ้วห้าตัน
หักครึ่งชั่วโมงตายต้นขา พิการสันหลังเสียเลือดเยอะมากสุดกระดูกเชิงกรานเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่กระดูกหักด้วยตัวเองคนเดียวสองคนได้
เราได้สี่วิธีด้วยกันเพราะสลิงบางที่ครับผมยอมรับนะ เคยทำงานครับอยู่จากญี่ปุ่น
จะต้องมีทีมสามถึงห้าคนในการที่จะ
บริษัทญี่ปุ่นครับสลิงของมันครับ
หามผู้ป่วยต้องขึ้น
ค่ะ
spinal board หรือหามบนโต๊ะแบบนี้ได้ครับ
จะเป็นสลิงครับสิ่งที่เราส่งมือ
อ่า
ครับผม
และแรงเพจของมันครับที่เราเห็นอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่า
มันจะไม่ทำงานในตัว
การปั๊มหัวใจลึกนะครับ
มันจะเป็นกระดาษที่แต้มมา
ห้าหกเซนปั๊มยังไงถึงจะรอด
สิ่งที่เราเองไปหน้างานไอ้กระดาษอยู่นะ
ยังไงถึงจะรอดครับโดยที่ให้เลือดไปเลี้ยงสมอง
อยู่ในตู้
สมองเราขาดเลือดได้สี่นาที
และเราอยู่หน้างาน เราจะรู้ไหม
ผมถามนะฮะสี่นาทีเราไปโรงพยาบาลทันไหมครับ
ไม่รู้
ไม่ทันค่ะ
โอเคเนาะ
ไม่ทันเนาะฉะนั้นเราต้องรีบปั๊มหัวใจโดย
แล้วแต่มันที่อยู่ในตู้แล้วเราอยู่หน้างานเราไม่รู้ครับนี่คือความเสี่ยง
ปั๊มลึกห้าหกเซนปั๊มสองนาทีเปลี่ยนคน ครับอย่างอาหารติดคอ
นะ อันนี้วิธีการดูสลิงนะดูเสร็จแล้วนะ
ก็เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับพออาหารติดคอปุ๊บเรา
สลิงครับทั้งหมดนี้ครับหูเดียว
พอสมองขาดเลือดปุ๊บคนไข้ก็จะหน้าดำหน้าอกไม่ขยับหน้าท้องไม่กระเพื่อมถ้าเราไปเจอคนไข้เฮือก
สามตันถูกไหม ไม่ได้สามตันไม่เถียง ถ้าเรายกครับแบบแบบนี้
แบบนี้คนไข้ตายยังครับถ้าเฮือกตายยัง
ได้กี่ตัน
พี่ว่าตายยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วอ่าเดี๋ยวฝากครับเดี๋ยวผมปั๊มให้ดูนะครับอ่า
ได้เลย
ค่ะ
ผู้กองเดี๋ยว
แบบนี้กี่ตัน
ขยับ
หกเนาะ โอเคนะ
มาดูนะครับเดี๋ยวผมปั๊มให้ดูนะเอาแบบเอาแบบไฟวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
ถ้าไฟไม่วิ่งแสดงว่าไม่ได้ผล
อ่ะ ไฟไม่วิ่งแสดงว่า
ค่ะ
เนี่ยไม่ฟื้นเนี่ยทุกหยดต้องได้เลือด
อ่า
สมองต้องได้เลือดทุกหยดครับนี่ครับกดอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าคนตัวตัวขาสั้นก็ลำบากนิดนึงแต่คุณพี่ลองครับลองลองดูใส่กับ
เอาแล้วต้องลองแล้วค่ะ
เมื่อกี้ไปลองมาแล้วไปลอง
ต้องลอง
เรามีน้ำยาดับเพลิงหลากชนิด
เมื่อกี้แอบเห็นตรงโน้นเหมือนเขาถ่ายรูปแล้วเขาก็ปริ้นรูปให้เลย อันนี้ได้อ๋อนี่เป็นวิดีโอ ค่ะ อุ้ยมี ฟองด้วยทุกคน
มันมีเยอะแยะมากมายเรา ที่จะต้องรู้ว่าน้ำยาเหล่านี้
ว้าวเราต้องมีท่าโพสแบบว่า ท่าโพสสวยๆท่าโพสเท่ๆด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลองดูว่าแอมจะโพสท่าไหน
ทักทายอะไรไม่รู้ท่านก็ได้รับคู่มื การวางแผนถูกต้องระบบ ง่ายๆเลยครับรวมถึงได้รับของชำร่วยกลับไปด้วยนะครับ อย่าลืมครับของผมเหลือเวลาสามนาที
ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มานะคะ
เราจะมาดูทุกท่านเล่นเกมกัน
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของงานนี้นะคะก็
นะครับน้องๆนิสิตนักศึกษา ที่กำลังเรียนอยู่ในคณะ
เขาจัดตั้งแต่
อาชีวอนามัยและความปลอดภัยหรือเรียกง่ายๆว่าจอ
สิบเอ็ดโมงถึง หกโมงเย็นนะคะก็สามารถมากันได้นะคะฮอสิบเอ็ด
นะครับ ที่กำลังเรียนอยู่จะมีความรู้และเกรดบอกได้
และฮอสิบสอง ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
เลย อยากจะให้สัญจรยากมากในที่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมกัน
อย่าลืม มากันเยอะนะคะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ในการป้องกันในการวางแผนการป้องกันอุบัติเหตุและการบังคับขับขี่ไทยเนี่ยมันมีเทคนิคเทคนิคอะไรบ้างที่จะเป็นวิธีการที่
แล้วก็มีของแจกตามบูธต่างๆอีกด้วย
ไม่ยากคู่มือกันกับท่านที่จะได้นำสิ่งนี้ไปไปนำเสนอผู้ใหญ่ในสำนักงานของท่านได้นะครับโอเคผมเหลือเวลาอีกสามนาที สามนาทีจะเชิญชวนพวกเราสามารถที่จะ มาร่วมเล่นเกมกันร่วมเล่นเกมกับเราอีกสามนาทีเราจะเล่นเกมกันนะครับผู้ที่โชคดีจะได้เครื่องดับเพลิงกลับไปติดสำนักงานที่บ้านและติดรถยนต์ก็ได้นะครับเราจะมีของชำร่วยสวยๆเป็นรุ่น limited limited edition นะครับแจกให้กับผู้ที่โชคดีตอบคำถามของเราได้เร็วได้ไวนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พวกเราก็จะได้ร่วมสนุกแล้วนะครับสองนาทีโอเค
อ่ะ มา
นะครับก็เตรียมพร้อมนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเตรียมพร้อมในการ
สวัสดีค่ะตาเราแล้ว เราต้องมองไปตามกล้องเหรอ
เล่นเกมทำอย่างไรกันนะครับโอเค ครับขอเรียนเชิญครับแขกที่เดินผ่านไปผ่านมารอบๆบูธนิปปอนนี่นะครับอย่าลืมเข้ามาทักทายกันแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมานะครับเตรียมพร้อมที่จะมาร่วมสนุกกันเราจะมีการเกมง่ายๆง่ายๆให้ร่วมสนุกกันนะครับ
ห้ามขยับขยับได้หน้าต้องขยับปะ ได้ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วเป็นครั้งที่ห้าที่เราจะได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกันมีทั้งหมดหกหกครั้งหกรอบ หกรอบนะรอบนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับอีกสักหนึ่งนาที ผมจะคืนไมโครโฟนให้กับผู้ที่จะมาดำเนินกิจกรรมการเล่นเกมนะครับอีกหนึ่งนาทีนะครับ โอเคครับ ที่เสียงผมประกาศประชาสัมพันธ์นี่นะครับ โปรดเข้ามาที่บูธนิปปอนของเรานะครับในเวลาประมาณไม่เกินห้านาทีเราจะเริ่มร่วมสนุกกันค้นหาผู้ที่มีความสามารถมีความรู้ความเข้าใจมีความไว มีความ
ก็คือสแกนรับวิดีโอได้เลยใช่ไหมคะ
ตอบคำถามได้เร็วนะครับ แล้วก็คำถามที่ตอบก็คือพิเศษนะครับจำนวนเจ็ดท่าน
อ่าได้ค่ะ
จำนวนเจ็ดท่านด้วยกัน ที่จะได้รับของที่ระลึกจากทางบูธนิปปอนของเรารางวัลใหญ่สุดของเราคือเครื่องดับเพลิงติดออฟฟิศสำนักงานขนาดสิบปอนด์
เดี๋ยวเรารอวิดีโอกันก่อนนะคะทุกคน
มูลค่า สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวสามสิบวินาทีพี่เขาบอกแบบเดียวแล้วก็
รางวัลที่สองก็คือเครื่องดับเพลิงติดรถยนต์ นะครับรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น
สแกนคิว อาร์ code รับวิดีโอแบบเท่ๆสวยๆไปลงแบบว่า
เขาเรียกสำหรับเป็นรถเป็น ไออี ซี นะครับรถยนต์ สำหรับภายในนะครับถ้ารถ
Facebook ไอ จีกันได้เลยนี่เป็นไง
อี วียังไม่ได้เตรียมมานะมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
โซสองนิ้วแอปเปิลว่า
รางวัลที่สามก็จะเป็นร่มนะครับรางวัลที่สี่
โอ้ยทุกคนแสงเขาดีมากนะ
จะเป็นเสื้อ เจ็ดเจ็ดรางวัล
ใครที่
สวยมาก
ทั้งหมดผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่รางวัลใหญ่นะครับคือเครื่องดับเพลิงติดออฟฟิศของท่านนะครับมูลค่าสามพันสี่ร้อย
สวยมาก คิวอาร์ code โอเคเดี๋ยว
บาทโอเคครับ
โทรศัพท์แอมอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ผมนับถอยหลังตัวผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะเฟดเอาอไป
พี่เดี๋ยวมาเอาได้ไหม ได้ค่ะ
ทาง
เดี๋ยวมาเอาเนาะเดี๋ยวไปกันต่อ
คุณโต้นะครับน้องโต้จะมาอธิบายวิธีการเล่นเกมนะครับภายในเวลาอีกห้านาที
เดินออกไปไปติดตกข้างหน้าก็ได้
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องโต้มาอธิบายโอเค
อ๋อโอเค นี่สำหรับ เอ เอส Global นะคะ
เอาละครับท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาฟังกติกามารยาทในการเล่นเกมนะครับ
ก็จะมี ถุงมือยางให้ได้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นถุงมือทำความสะอาด ถุงมือกันความร้อนต่างๆนะคะ รองเท้าก็มีสำหรับรองเท้าใส่ในแบบว่าในเวลาเราแบบทำงานในแบบว่าในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ นี่ เอ เอส Global เขามีแบบว่าหลายแบบให้เลือกเลยนะทุกคนเยอะแยะมาก แล้วก็ยังมีแบบว่ากิจกรรมอีกเยอะแยะเลยทางฝั่งนู้นนะคะ
พี่โจ๊ก
โอเค ก็ขอย้ำอีกกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับงาน Safe at Work นะคะ ครั้งที่ สามสิบหก วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้มานะคะ ก็สามารถมากันได้นะคะ คนแบบว่าก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ อยากบอกว่าความปลอดภัยของทุกคนนะคะสำคัญมากนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะก็ ใกล้จะหมดเวลาของออมแอมแล้วนะคะ สำหรับเจ้าของอุตสาหกรรมหรือพนักงานบุคลากรต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมงานนี้กันนะคะ มีการแบบว่าเวิร์กช็อป เกี่ยวกับการ safety แล้วก็ความปลอดภัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมมากันเยอะนะคะสำหรับงาน Thailand Safe at Work ครั้งที่ สามสิบหก นะคะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ งานจัดถึง หกโมงเย็นนะคะ ใครที่ยังไม่มาก็รีบๆมากันนะคะ วันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ